สวัสดีค่ะแพทค่ะ วันนี้แพทจะพามาดู อากาเว่นะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าป่าศรนารายณ์ค่ะ ตัวนี้นะคะกำลังออกดอกค่ะ นะคะกำลังออกดอก เห็นในเน็ตนะคะ ตอนแรกแพทไม่รู้จักว่ามันชื่ออะไรนะคะแพทไปซื้อในเน็ตเขาบอกว่า มันคืออากาเว่ป่าศรนารายณ์ ประมาณ ประมาณสิบปีค่ะ มันถึงจะออกดอก แล้วพอมันออกดอกเสร็จก็คือต้นมันจะตายนะคะ แต่แต่ตรงนี้มันน่าจะอุดมสมบูรณ์ เขาปลูกยังไม่ถึงสิบปีประมาณห้าปีค่ะ ออกดอกแล้ว อันนี้นะคะพอพอพอมันออกดอกใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ตรงดอกมันนะคะ มันก็จะเป็นต้นอ่อน ต้นอ่อนต้นเล็กๆขึ้นมาค่ะ ก่อนหน้านี้แพทแพทได้จากบ้านน้ามามาปลูกไว้เยอะเลย เดี๋ยวถ้ามีใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแพทจะเอามาขายให้ <laughs> ขายอีกแล้ว ถ้าบอกขายนี่เพื่อนหายตลอดเลยนะ คือแบบว่าไม่ต้องหายก็ได้นะคะ แบบว่า ใครสนใจก็ซื้อ ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรค่ะ คือเล่าให้ฟังเฉยๆ แต่ว่าคือมันสวยนะคะ เดี๋ยวพัดพาไปดูใกล้ๆเนาะ อันนี้ค่ะ ของเพื่อนบ้านเขานะคะ ของเพื่อนบ้านเขา มาแอบถ่ายของเขาเนาะ นี่ค่ะ ตอน ตอนที่มันขึ้นใหม่ๆอย่างสวยนี่คือเขาตัดกิ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวแพทจะพาไปดูอีกฝั่งนึงนะ นี่มันมันจะเป็นแบบอลังการงานสร้างมากพี่น้อง มันจะสวย ตอนแรกอะตอนแรกที่มันยังไม่ออกดอกก็คือมันจะหุบๆหน่อยเนาะ มันจะหุบๆกว่านี้ แล้วก็ ตอนตอนแรกที่แพทเห็นคือเขาเอาไข่มาไว้บน เนี่ยค่ะ เอาไข่ที่ไข่ไข่ไข่ที่ ที่ตอกแล้วนะ เอามาไว้แบบว่าเต็มตามกิ่งเนี่ย คือมันสวยมากเลยอะค่ะ เผื่อใครมีต้นแบบนี้นะคะ ลองไปทำดู เห็นนะ เห็นเขาเอาไข่นะ ไข่แล้วเหมือนเราตอกที่แบบว่าเหมือนเราเราจะทำตุ๊กตา ก็เอามาใส่ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะ พอสักพัก ต้องคอยดู เพราะว่ามันน่าจะตายแบบที่เขาว่าแหละ เพราะว่ามันเริ่มนั่นแล้ว แล้วมันก็จะออกดอก พอออกดอกแล้วมันก็จะเป็นต้นเล็กๆขึ้นมา พอดีแพทไปได้ แพทไปได้พันธุ์มาจาก อันนี้ของคนอื่นนะ ของเพื่อนบ้านเขาไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของแพทนะ แต่ของแพทที่ปลูกไว้อะกำลังสวยเลย เยอะด้วย แพทไปได้มาจากบ้านน้า อันนี้ค่ะ มันเป็นไม้หายากอยู่นะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นตามสถานที่ราชการ แพทเคย